นิยายเรื่องสั้น ในหมู่บ้านทุ่งมะพร้าวจังหวัดชุมพร มีสวนมะพร้าวเก่าแก่ที่ทอดยาวไปจนสุดสายตา ต้นมะพร้าวสูงใหญ่ ตั้งเรียงรายกันแน่นขนาดแสงแดดยามเย็นลอดผ่าน ช่องว่างระหว่างใบเป็นลำแสงสีทองสลัว ลมทะเลพัดเอื่อยๆพาเสียงซู่ซ่าของใบมะพร้าวเสียดสีกันดัง เป็นจังหวะคล้ายเสียงกระซิบของสิ่งที่มองไม่เห็น ชาวบ้านเรียกที่นี้ว่าสวนปู่โชติตามชื่อของชายชราผู้เคยเป็นเจ้าของเมื่อหลายสิบปีก่อนปู่โชติเป็นคนขยันขันแข็งแต่หัวดื้อ ขึ้นชื่อเรื่องดื้อด้านยิ่งกว่าต้นมะพร้าวที่หยั่งรากลึกอยู่ในดิน เขามักจะออกไปตัดมะพร้าวตอนกลางคืนเพียงลำพัง แม้ว่าชาวบ้านจะเตือนเขาครั้งแล้วครั้งเล่าว่า อย่าทำแบบนั้นเลยปู่ คืนวันเพ็ญมันไม่ดีผีเจ้าที่มันเฝ้าอยู่ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า ผีเจ้าที่ที่ว่าคืออะไร แต่คำบอกเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวว่า ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวงสวนแห่งนี้ จะมีเสียงกระซิบประหลาดดังมาจากยอดไม้ เสียงเหมือนคนพึมพำ ทว่าไม่อาจจับใจความได้ บางคืนมีคนเห็นเงาดำสูงชะลูด เดินลัดเลาะไปตามแนวต้นมะพร้าวพวกเด็กเล็กถูกห้ามไม่ให้เข้าใกล้สวนยามค่ำคืน เพราะมีตำนานเล่าว่าผู้ที่ล่วงล้ำในคืนวันเพ็ญจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย แต่ปู่โชติไม่เคยใส่ใจคำเตือนเหล่านั้น เขาหัวเราะเยาะใส่ทุกครั้ง กูไม่กลัวผีกูกลัวอดตายมากกว่า เสียงของเขาหนักแน่นดุจไม้แก่ จนกระทั่งคืนหนึ่งคืนที่ฟ้าสว่างไสวด้วยแสงจันทร์เต็มดวง เมฆขาวลอยเอื่อยคล้ายม่านบางเบาเผยให้เห็นดวงจันทร์กลมโต ส่องแสงสีเงินนวล แต่กลับไม่อบอุ่นอย่างที่ควรจะเป็น บรรยากาศในสวนปู่โชติคืนนั้นเงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงลมพัด มีเพียงเงาของต้นมะพร้าวที่ทอดยาวพาดทับพื้นดิน ปู่โชติสะพายมีดตัดมะพร้าวเล่มใหญ่ เดินลับหายเข้าไปในสวนเงาของเขากลืนไปกับความมืด เสียงฝีเท้าหนักๆค่อยๆเงียบลงทิ้งไว้ เพียงเสียงลมพัดวูบที่แฝงความวังเวง และปู่โชติก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อชาวบ้านสังเกตว่าเขาไม่กลับมาพวกเขา จึงรวมตัวกันออกตามหา ตะโกนเรียกชื่อเขาดังลั่นสวน เสียงสะท้อนกลับมากระทบต้นมะพร้าวเหมือนเสียงก้อง จากความว่างเปล่าพวกเขาตรวจดู รอบๆกระท่อมเก่าของปู่โชติทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิมเตาถ่านที่ไม่ได้จุดไฟ จานข้าวเย็นชืดวางอยู่บนโต๊ะ ราวกับว่าเจ้าของบ้านตั้งใจจะกลับมาแต่กลับไม่มีโอกาสนั้น เมื่อเข้าสู่กลางสวนมะพร้าว พวกเขาก็พบสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขนลุกมีดตัดมะพร้าวเล่มเก่าของปู่โชติตกอยู่ใต้ต้นมะพร้าวต้นใหญ่ที่สุดในสวน ใบมีดเปื้อนรอยเลือดแห้งกรัง มันไม่ใช่เพียงรอยข่วนเล็กๆ แต่เป็นรอยเปรอะเปื้อนหนาแน่นราวกับว่าเคยถูกใช้ฟาดฟันอะไรบางอย่างอย่างรุนแรง แต่ตัวปู่โชติกลับหายไปราวกับถูกกลืนกินโดยความมืด ไม่มีรอยเท้ารอบบริเวณนั้น ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีแม้แต่รอยลากคราบเลือด มีเพียงความว่างเปล่าและสายลมเย็นเฉียบที่พัดผ่านสวนราวกับกำลังพึมพำเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากฟัง ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเขาอาจถูกพญานาคที่เฝ้าสวนลากตัวลงไปในบึงน้ำลึกหลังสวนตำนานเล่าว่าในบึงนั้นมีบางสิ่งอาศัยอยู่ สิ่งที่ไม่เคยปล่อยให้ใครที่บุกรุกมันกลับออกมาได้อีกเลย บางคนกระซิบกันว่าปู่โชติอาจเผลอล่วงเกินวิญญาณเก่าแก่ที่สิงอยู่ในต้นมะพร้าวต้นนั้น และมันก็เอาตัวเขาไปเป็นการตอบแทน แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือคืนนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีเสียงของปู่โชติแม้แต่คำเดียว บางคนว่าเขาถูกลมเพลมพัดพาหายไปในอากาศ บางคนว่าเขาถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นพรากตัวไปอย่างเงียบงัน แต่ไม่ว่าใครจะเดาอย่างไร ความจริงก็ไม่มีใครรู้ หลังจากนั้นสวนมะพร้าวแห่งนั้นก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นจนชาวบ้านพากันขนลุกไปตามๆกัน ยามพลบค่ำเมื่อแสงสุดท้ายของวันที่จางหายและความมืดเข้าปกคลุมผู้ที่เดินผ่านสวนมักรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังเป็นจังหวะเดียวกับก้าวย่างของพวกเขา แต่เมื่อหันกลับไปดูกลับพบเพียงความว่างเปล่าและเงาของต้นมะพร้าวที่แกว่งไกวไปตามแรงลมเหมือนกำลังจับจ้องพวกเขา บางคืนมีคนเห็นเงาร่างสูงชะลูดเดินไปมาระหว่างต้นมะพร้าว ร่างนั้นสวมเสื้อผ้าขาดวิ่น เนื้อตัวดำทะมึนราวกับแฝงตัวอยู่ในความมืด มันถือมีดในมือใบมีดสะท้อนแสงจันทร์แวววาว และมันส่งเสียงครวญครางแหบพร่าราวกับกำลังหาอะไรบางอย่างที่สูญหายไป เสียงนั้นเบาเหมือนสายลมแรก แต่เมื่อเงานั้นเคลื่อนเข้าใกล้ขึ้น เสียงกลับดังขึ้นแผ่วเบา แต่บาดลึกมะพร้าวของกู เสียงนั้นแหบพร่า เหมือนเสียงคนแก่ที่ขาดห่วงเป็นจังหวะบางคนที่ได้ยินต่างพากันเร่งฝีเท้าหนี บางคนแม้แต่ขาก็แข็ง จนก้าวไม่ออกมีบางรายล้มพับไปด้วยความกลัว เด็กๆในหมู่บ้านถูกสั่งห้าม เข้าใกล้สวนมะพร้าวแห่งนั้นเด็ดขาด โดยเฉพาะในคืนวันเพ็ญ เพราะผู้ใหญ่เชื่อว่า ปู่โชติยังไม่ไปไหน เขายังเฝ้าสวนของเขาอยู่ บางคนบอกว่าถ้าใครเผลอเข้าไป ในสวนตอนกลางคืน อาจได้ยินเสียงหอบหายใจหนักๆดังอยู่ข้างหูบางคนลือว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งบังเอิญเดินหลงเข้าไปในสวน เมื่อหลายวันก่อนพอรุ่งเช้าเขาถูกพบหมดสติอยู่ใต้ต้นมะพร้าวร่างกายไม่มีบาดแผลใดๆแต่เมื่อฟื้นขึ้นมาเขาเอาแต่พร่ำเพ้อว่าเห็นเงาดำถือมีดมายืนจ้องอยู่ตรงหน้าดวงตาของมันเป็นเงาว่างเปล่าไม่มีแววชีวิตตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าใครก็ไม่กล้าเข้าไปในสวนปู่โชติอีกโดยเฉพาะในคืนที่จันทร์เต็มดวงหลายปีผ่านไปเรื่องราวของปู่โชติค่อยๆกลายเป็นเพียงตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่ใช้เล่าขู่เด็กๆในหมู่บ้านไม่มีใครแน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเพียงแค่เรื่องเล่าปากต่อปากแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือไม่มีใครกล้าเข้าไปในสวนมะพร้าวแห่งนั้นอีกเลยจนกระทั่งวันหนึ่งไอ้แดงเด็กหนุ่มวัย 17 ปีผู้บ้าบินและหัวแข็งได้ยินเรื่องนี้จากปากของยายทองแม่ค้าขายข้าวเหนียวประจำตลาดเช้ายายทองนั่งพับเพียบอยู่หน้าแผงข้าวเหนียวพลางเล่าถึงเรื่องปู่โชติให้ชาวบ้านฟังด้วยน้ำเสียงจริงจังไอ้แดงได้ยินเขาก็หัวเราะลั่นก่อนจะพูดเสียงดังล้อเลียนผีอะไรกันละยายผมว่าแค่ลมพัดใบมะพร้าวไหวชาวบ้านก็แต่งเรื่องขึ้นมาเองแล้วละมั้งชาวบ้านที่นั่งฟังอยู่พากันส่ายหน้าบางคนหลบตาเหมือนไม่อยากเอ่ยถึงเรื่องนี้แต่ยายทองกลับจ้องไอ้แดงตาเขม็งน้ำเสียงของแกเปลี่ยนไปเป็นหนักแน่นจริงจังไอ้แดงอย่าพูดจาไม่ดูตาม้าตาเรือเลยส่วนนั้นมันไม่ใช่ที่ของคนอย่างเราทำไมละยายกลัวอะไรขนาดนั้นไอ้แดงยังคงยิ้มเยาะหรือว่าแค่กลัวเรื่องที่แต่งขึ้นมาเองยายทองถอนหายใจ ก่อนจะลดเสียงลงจนแทบเป็นกระซิบใครจะว่าไงก็ช่างแต่ปู่โชติเขายังอยู่ที่นั่นคำพูดนั้นทำให้ชาวบ้านคนอื่นๆที่กำลังฟังพากันสะดุ้งบางคนกระซิบกันเบาๆขณะที่ยายทองยังคงมองไอ้แดงด้วยสายตาเตือนสติแต่ไอ้แดงไม่เชื่อเขาเบือนหน้าไปทางกลุ่มเพื่อนที่ยืนอยู่ใกล้ๆแล้วพูดเสียงดังงั้นคืนนี้กูจะไปลองของเองจะเข้าไปเดินเล่นให้ทั่วสวนแล้วพรุ่งนี้จะมาบอกให้รู้กันไปเลยว่าไม่มีผีที่ไหนทั้งนั้นชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็พากันอุทานด้วยความตกใจบางคนพยายามห้ามบางคนยกมือขึ้นไหว้ฟ้าไหว้ดินแต่ไอ้แดงไม่ฟังเขาเดินยิ้มย่อออกจากตลาดทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบหวาดหวั่นของชาวบ้านที่พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันไอ้แดงเอ้ยมึงไปล้อเล่นกับของที่ไม่ควรล้อเล่นเข้าแล้วพอตกกลางคืนเป็นวันเพ็ญพอดีท้องฟ้าไร้เมฆบดบังแสงจันทร์สีเงินส่องลงมาปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านเงาของต้นมะพร้าวทอดตัวยาวเหยียดไปบนพื้นดินดูคล้ายมือปีศาจที่กำลังเอื้อมคว้าอะไรบางอย่างสายลมค่ำคืนเย็นผิดปกติพัดเอากลิ่นชื้นของดินและกลิ่นหวานของลูกมะพร้าวสุกอบอวลอยู่ในอากาศไอ้แดงยืนอยู่หน้าทางเข้าสวนคบไฟในมือส่องแสงวูบไหวสะท้อนในดวงตาของเขาข้างเอวเหน็บมีดพระคู่ใจพร้อมลุยทุกอย่างที่ขวางหน้ามันจะรอดกลับมาไหมเนี่ยเสียงพึมพำของชายชราที่นั่งสูบยาดูดดังขึ้นท่ามกลางความเงียบของชาวบ้านที่มองตามร่างของไอ้แดงด้วยแววตาหวาดหวั่นบางคนส่ายหน้าบางคนกระซิบขอพรให้วิญญาณในสวนอย่าทำร้ายเขาแต่ไอ้แดงไม่สนใจเสียงเหล่านั้นเขายักไหล่หัวเราะในลำคอก่อนก้าวเท้าเดินเข้าไปในสวนมะพร้าวอย่างไม่หวั่นเกรงทันทีที่ข้ามแนวรั้วไม้ไผ่เข้าไปความเงียบก็เข้าปกคลุมรอบตัวเขาต้นมะพร้าวสูงชะลูดยืนเรียงรายราวกับกำแพงเงียบงันมันสูงท่วมหัวจนบดบังเส้นขอบฟ้าลำต้นของมันมีร่องรอยแผลเป็นจากการตัดมะพร้าวมาหลายสิบปีเงาดำจากใบมะพร้าวแกว่งไกวไปมาตัดกับแสงจันทร์คล้ายกับมือของอะไรบางอย่างที่ขยับไหว ลมเย็นพัดมาวูบหนึ่งพาเอากลิ่นเก่าๆของดินชื้นและใบไม้หมักหมมมาสัมผัสจมูก เสียงใบมะพร้าวเสียดสีกันดัง กรอบแกรบกรอบแกรบ ไอ้แดงหยุดเดินชั่วครู่ แล้วกระชับมีดพระในมือแน่นขึ้น ก็แค่เสียงลมเขาพึมพำกับตัวเอง ก่อนยกคบไฟขึ้นสูง ส่องไปรอบๆ แต่ทันใดนั้นเองเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น จากความมืด กรึกกรึก เสียงเหมือนฝีเท้าแต่มันไม่ใช่ของเขา ไอ้แดงหันขวับคบไฟในมือสั่นเล็กน้อยก่อนเขาจะสูดลมหายใจเข้าลึกลึกใครว่าอย่ามาหลอกกันนะโว้ย ความเงียบตอบกลับเขาก่อนที่เสียงนั้นจะดังขึ้นอีก กรึกกรึกกรึก เสียงฝีเท้านั้นค่อยๆใกล้เข้ามา หัวใจของไอ้แดงเริ่มเต้นรัวแรงราวกับจะกระโจนออกมาจากอก เขากัดฟันสะบัดหัวไล่ความกลัวแล้วก้าวเดินต่อไป แต่เสียงฝีเท้านั้นก็ยังคงดังตามมาไม่หยุด มันก้องสะท้อนในเงามืดรอบตัวเขาบางครั้งชัดเจนบางครั้งแผ่วเบาราวกับจงใจแกล้งให้เขาประสาทเสียไอ้แดงข่มใจหันกลับไปมองอีกครั้ง คราวนี้เขาเห็นมันชัดเจน ใต้ต้นมะพร้าวที่สูงใหญ่มีเงาดำทะมึนยืนอยู่ มันสูงเกินกว่าคนปกติจะเป็นได้แขนขาเรียวยาวผิดธรรมชาติดวงตามืดสนิทราวกับมีเพียงความว่างเปล่า ขาทั้งสองยืนแน่นิ่ง แต่หัวของมันเอียงเล็กน้อย เหมือนกำลังจับจ้องเขา ไอ้แดงกลืนน้ำลาย อาจเป็นแค่เงาต้นไม้ เขาปลอบใจตัวเอง แต่ขาเริ่มแข็งค้างอยู่กับที่ แล้วเงานั้นขยับมันไม่ได้เคลื่อนที่อย่างปกติ แต่ค่อยๆเลื่อนเข้ามาราวกับลื่นไหลไปกับเงาของต้นมะพร้าว ช้า ช้า แต่ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ไอ้แดงรู้สึกถึงความเย็นว่าแปลกแปลกแม้คบไฟในมือจะยังลุกโชติช่วง แต่ความหนาวเหน็บบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาทำให้ขนแขนของเขาลุกชัน เขาสูดลมหายใจลึกพยายามเรียกสติกลับมา ก่อนตัดสินใจเดินไปยังต้นมะพร้าวใหญ่ที่สุดในสวน ที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าเป็นจุดที่ปู่โชติหายตัวไป ถ้ามีผีจริงกูจะเจอมันที่นี่แหละ เขาคิดในใจ พยายามปลุกความกล้าของตัวเอง แม้ฝีเท้าจะเริ่มหนักขึ้นทุกที เมื่อมาถึงต้นมะพร้าวต้นนั้น ไอ้แดงเงยหน้ามอง มันสูงเสียดฟ้าจนปลายยอดแทบจมหายไปในเงาจันทร์ ลำต้นเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนเก่าๆบาดแผลมากมายที่เหมือนถูกมีดตัดมะพร้าวกรีดไว้จนเป็นร่องลึก บางรอยดูเหมือนตัวอักษรบางรอยขูดเสียจนเนื้อไม้เปิดออก เผยให้เห็นเนื้อในที่แห้งกรังและแตกร้าว เหมือนรอยของปู่โชติที่เคยตัดมะพร้าวตรงนี้ ไอ้แดงเอื้อมมือไปสัมผัสร่องรอยเหล่านั้น ทันใดนั้นเอง ฟูลมแรงจากที่ไหนไม่รู้พัดโหมเข้าใส่คบไฟในมือเขาสั่นไหว เปลวไฟโยกเอนไปมาอย่างรุนแรง เหมือนกำลังจะดับความหนาวเย็น พุ่งเข้าเกาะกุมต้นคอ ไอ้แดงหันขวับไปมองข้างหลังแต่ไม่มีใคร แล้วเสียงกระซิบจากความมืดก็แว่วขึ้นข้างหูเขา มึงมาทำไม แล้วมึงเป็นใคร ไอ้แดงตะโกนออกไป เสียงของเขาสั่นเครือกว่าที่ตั้งใจคราวนี้ มีเสียงตอบกลับ เสียงนั้นแหบแห้ง ราวกับสายลมที่ลอดผ่านโพรงไม้เก่าแก่ มึงมาทำไม ลมหายใจของไอ้แดงสะดุด เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากที่เดียว แต่มันเหมือนดังรอบตัว ซ้ายทีขวาทีใกล้ทีไกลที เหมือนบางอย่างกำลังเคลื่อนที่ในเงามืดที่นี่ของกู ไอ้แดงหันขวับไปตามเสียง แล้วเขาเห็นมัน ร่างของชายชราผอมแห้ง ผิวซีดขาวราวกับศพที่ถูกแช่ในน้ำเป็นเวลานาน ดวงตาโบลึกมืดสนิท ราวกับความว่างเปล่าที่ไร้แววชีวิต ปากขยับช้าๆ แต่ไม่มีริมฝีปาก มีเพียงรอยแยกที่แห้งแตก มันยืนอยู่ตรงนั้น ห่างออกไปไม่ถึง19 ชุดที่มันสวมอยู่ขาดวิ่น เหมือนถูกลมฝนกัดกร่อนมานานปี ในมือของมันกำมีดตัดมะพร้าวเล่มเก่าที่เป็นสนิมเครอะไอ้แดงตัวแข็งทื่อ เขารู้ว่าต้องวิ่ง ต้องหนีแต่ขาเขากลับไม่ยอมขยับปู่โชติเหรอ เขาถามเสียงสั่น ร่างนั้นไม่ตอบ มันค่อยๆก้าวเข้ามาทีละก้าวทีละก้าวเสียงฝีเท้าดังชัดเจน ตับตับแต่ยิ่งมันก้าวมาใกล้ เสียงยิ่งดังเหมือนกระทืบลงบนดิน ตับตับตับ ไอ้แดงหายใจไม่ทั่วท้องลมหายใจ เขากระตุกเป็นห่วงสั้นๆราวกับอากาศรอบตัวบางเบาลงทุกที แล้วมีดในมือของมันค่อยๆยกขึ้นช้าช้า สูงขึ้น สูงขึ้น ราวกับกำลังเตรียมจะฟันลงมา ไอ้แดงกรีดร้องสุดเสียง มือไม้สั่นระริก เขากำคบไฟในมือแน่นก่อนจะเหวี่ยงมันใส่ร่างนั้นสุดแรง เปลวไฟแตกกระจายตกกระทบลงบนพื้นหญ้าแห้ง และในเสี้ยววินาทีที่เปลวไฟลุกวาบขึ้น ไอ้แดงเห็นบางอย่างที่ทำให้เขาแทบขาดใจ รอยขีดข่วนทั่วตัวของมัน เหมือนร่องรอยที่ต้นมะพร้าว เหมือนมันถูกบางอย่างฉีกกระชากเป็นชิ้น ชิ้น ไอ้แดงไม่รอช้าหันหลังวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เสียงหัวเราะแหบแห้งของมัน ดังก้องตามหลัง ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงนั้นแทรกเข้าไปในโสตประสาทก้องสะท้อนอยู่ในหัวของเขา มันดังขึ้น ดังขึ้น จนกลบทุกเสียงรอบตัว แม้แต่เสียงลมก็เงียบไปแล้ว ไอ้แดงวิ่งสุดชีวิต หัวใจเต้นกระหน่ำราวกับจะทะลุออกจากอก เสียงหัวเราะแหบแห้งของมันยังคงก้องอยู่ในโสตประสาทฮ่าฮ่าฮ่าเงาดำสูงชะลูดยังคงไหววูบไหว ในมุมสายตาเหมือนมันกำลังตามมา เหมือนมันยังไม่ปล่อยเขาไป โครม เขาสะดุดรากไม้ล้มกลิ้งลง กับพื้นร่างกระแทกดินจนรู้สึกจุกไปหมด แต่เขาไม่หยุดเขากระเสือกกระสนต่อไป จนกระทั่งเขาพ้นขอบสวน ไอ้แดงล้มลงตรงหน้ากลุ่มชาวบ้านที่มารอดูเหตุการณ์ด้วยความเป็นห่วง แดง เป็นยังไงบ้าง ยายทองร้องลั่น รีบวิ่งเข้าไปพยุงร่างเขา มือของเธอรู้สึกถึงเหงื่อเย็นเฉียบบนผิวของเด็กหนุ่ม ไอ้แดงตัวสั่นเทา มือเย็นเหมือนศพ ชาวบ้านคนอื่นรีบกรูเข้ามา มึงเจออะไรวะ ข้างในมีอะไร มึงเห็นมันใช่ไหม แต่ไอ้แดงพูดอะไรไม่ออก ริมฝีปากของเขาสั่นพาบๆเหมือนพยายามจะเปล่งเสียง แต่ไม่มีแม้แต่คำเดียวที่ออกมา เขาหอบหายใจหนักดวงตาเบิกโพลงแต่ไม่ได้โฟกัสใครเลย เหมือนยังติดอยู่ในภาพสะพรึงที่เขาเห็น ไม่มีอะไร เขาพูดออกมาแผ่วเบา แต่เสียงของเขาแทบไม่มีความมั่นใจ เขาหลบตาทุกคน เขาไม่กล้าพูดว่าเขาเห็นอะไรในสวนมะพร้าวแห่งนั้น แต่ชาวบ้านทุกคนรู้ดีว่าเขาเจอบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ตั้งแต่คืนนั้น ไอ้แดงเปลี่ยนไป เด็กหนุ่มที่เคยบ้าบิ่น เคยท้าทายเคยหัวเราะเยาะใส่เรื่องผี กลับกลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่พูดถึงสิ่งลี้ลับอีกเลย เขาไม่เคยเข้าใกล้สวนมะพร้าวนั้นอีก แม้แต่ก้าวเดียว ไม่มีใคร เคยเห็นรอยยิ้มเยาะของเขาอีกเลย และที่น่ากลัวที่สุดเสียงครวญครางจากสวนมะพร้าวยังคงดังออกมาในคืนวันเพ็ญ บางครั้งเงาดำสูงชะลูดก็ยังปรากฏขึ้นให้เห็นใต้ต้นมะพร้าวใหญ่ มันยืนนิ่ง ถือมีดเก่าในมือ ราวกับกำลังรอคอยใครสักคนที่กล้าพอจะเข้าไปท้าทายเขาอีกครั้ง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ